ยั่วผู้ชายยังไงให้ดูแพง สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการยั่วยั่วกระเซ้าเย้าแหย่ผู้ชายมาฝากสาวๆกันนะฮะ บางทีถ้าเราอยากจะอ่อยผู้ชายอยากจะยั่วผู้ชายเนี่ย คือถ้าเราทำเหมือนนางร้ายในละครหรือทำแบบโจ่งครึ่มเกินไปเนี่ย มันจะดูไม่แพง มันจะดูว่าเฮ้ยเราดูตั้งใจ เราดูเป็นผู้หญิงเอ็นเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามันอ่านออกง่ายเกินไปนะครับ ผู้ชายมักจะไม่ชอบอะไรที่ง่ายๆ แต่เขาจะตื่นเต้น เขาจะวิ่งตามอะไรก็ตามที่แบบได้มายากๆ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะยั่วผู้ชายคุณไม่จำเป็นเลยว่าต้องแบบว่าใส่ชุดเกาะอกใส่กระโปรงสั้นแล้วแบบทำเป็นนมหกทำเป็นก้นโผล่อะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้น อันนั้นไว้ให้พวกนางร้ายในละครหลังข่าวเขาทำนะฮะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณอยากจะมีความแพงเนี่ยนะครับ การยั่วผู้ชายมันก็คือการแตะอ่างเขานะครับ ถ้าคุณเรียนคอร์สออนไลน์ของผมนะครับ On Advanced Remix เนี่ย ผมจะมีวิธีการที่คุณจะเล่นเกมไว้ตัว แต่ทำให้ผู้ชายตื่นตัวเนี่ยสอนอยู่เต็มเลยในหนึ่งบทเรียนนะครับ การยั่วผู้ชายเนี่ยบางทีเราไม่เปิดโอกาสให้เขามาจับต้องตัวเราได้นะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าผู้ชายจะโอบเอวเรา ถ้าผู้ชายจะลูบขาเรา ถ้าผู้ชายจะจับอะไรอย่างเงี้ย เราต้องปัดป้อง เราต้องห่วงเนื้อห่วงตัว แต่เป็นการปัดป้องแบบน่ารัก ปัดป้องด้วยรอยยิ้มนะฮะ แต่เราสามารถจับต้องเขาได้ สามารถลวนลามเขาได้ เช่น ถ้าเขาทำอะไรถูกใจ เราสามารถไปบีบต้นแขนเขาได้ สามารถไปซบไหล่เขาได้ คุยกันอยู่ในรถ เราสามารถลูบขาเขาได้ อันนี้มันเป็นการยั่วโดยที่ผู้ชายเองก็ไม่รู้ตัวนะ บางทีเราคุยเพลินๆ เราลูบต้นขาเขา บางทีเขาพูดอะไรตลก เราตีขาบ้านะพี่อะไรอย่างเงี้ย การที่คุณไปลูบต้นขาผู้ชายหรือตีขาผู้ชายเนี่ย มันเป็นเหมือนการปลุกอารมณ์อย่างหนึ่ง เพราะตรงจุดเนี้ยของผู้ชายตรงต้นขาเนี่ยนะฮะ เป็นจุดที่ไวต่อสัมผัสอ่อนไหวกับความรู้สึกนะฮะ เวลานั่งดูหนังอยู่ด้วยกัน หรือนั่งอยู่ในรถด้วยกันเนี่ย คุยไปคุยมาแล้วไปลูบต้นขาเขาเล่นเนี่ย มันเหมือนเราไปยั่วเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว หรือคุณไปเที่ยวกลางคืนกับเขา นั่งดูทีวีอยู่กับเขา หรือไปในสถานที่ที่มีเสียงดัง แล้วคุณอยากพูดคุยกับเขาเนี่ย ผมแนะนำสาวๆนะ อย่าตะโกนนะ แต่ให้เข้าไปใกล้ๆแล้วใช้วิธีการกระซิบที่ข้างหู คุณเข้าไปแล้วคุณใช้ปากคุณเนี่ยไปไปโดนตรงใบหูเขานิดนึงนะ เวลากระซิบคุยอะไรก็ตาม ทำให้เป็นธรรมชาติ เหมือนคุณอยากจะพูดให้เขาได้ยินเนี่ย ยิ่งเวลาไปเที่ยวกลางคืนกัน หรืออยู่ในผับ หรืออยู่ในโรงหนังเนี่ยนะ ทำได้ดีที่สุดเลย คุณกระซิบพูดแล้วก็ให้ลมหายใจให้ลมจากคำพูดเราเนี่ยเข้าไปที่หูเขา ไปโดนใบหูเขา หรือบางทีเผลอๆทำเป็นปาก ริมฝีปากเราเนี่ยขณะที่เรากระซิบบอกเขาเนี่ยไปโดนใบหู ไปโดนติ่งหูเขาเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกสยิว รู้สึกว่าวิว อันนี้มันเป็นการยั่วแบบแพงๆ ยั่วแบบให้เจ้าตัวไม่รู้ตัวว่าถูกว่ายั่ว แต่ว่าเวลาคุณไปสัมผัสหรือใช้ปากไปพูดไปกระซิบเนี่ยผู้ชายจะตื่นเต้น ผู้ชายจะวาบวิวจะตื่นตัวนะครับ ลูบขาก็เหมือนกันนะฮะ อีกอันนึงที่อยากให้ลูบคือต้นแขนนะครับ ต้นแขนของผู้ชายไม่ว่าจะเป็น biceps หรือ triceps นะครับ จะเป็นส่วนที่ไวและหวั่นไหว sensitive กับสัมผัส ถ้าเราคุณเดินกับเขาแล้วคุณลูบต้นแขนเขาไปด้วย หรือคุณซบต้นแขนเขาบีบต้นแขนเขาเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเกิดความสยิวเกิดอารมณ์นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการยั่วผู้ชายแบบที่ไม่โจ่งครึ่มแต่เราทำในกิจวัตรประจำวัน เราทำอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราแบบ เหมือนเราไม่ได้ห่วงตัวเกินไป แต่พอเขาจะมากอดมาจับเออเราก็ปัดป้องเราก็ไม่ยอมเขานะ เราเป็นผู้หญิงที่ยากนะ เป็นผู้หญิงที่ดูแล้วแบบเออคู่ควรกับการเอาชนะใจหรือคู่ควรกับการพุ่งหานะฮะ อันนี้ผมมีสอนอยู่เลยแบบละเอียดเลยนะฮะ ในคอร์สออนไลน์ชื่อว่า On Advanced Remix หนึ่งบทเรียนจะสอนเรื่องจริตเหล่านี้ ซึ่งเป็นจริตที่ผมอยากให้สาวๆของผมทุกคนเนี่ยได้เรียนได้รู้ไว้ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยสร้าง ความเท่ให้ตัวเองอะยิ่งถ้าคุณยาก ยิ่งถ้าคุณแบบว่าดูน่ากินดูยั่วยวน แต่มันกินยากมันได้ยากเนี่ยผู้ชายจะยิ่งอยากได้ ผู้ชายจะกลายเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ แล้วคุณจะได้อยู่ในเลเวลของความสัมพันธ์ที่สูงกว่าเขานะฮะอ่ะก่อนจบคลิปนี้ผมมีอีกอันนึงมาฝากเทคนิค สมมุติถ้าไปกินคาเฟ่ไปกินกาแฟกับผู้ชายนะครับ แล้วเป็นเครื่องดื่มที่มีหลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในคาเฟ่หรือในบาร์ลับๆก็ตามคุณสั่งค็อกเทลมาแล้วมันมีหลอดเนี่ยเวลาคุณคุณกินเครื่องดื่มพวกนี้นะฮะนั่งไขว่ห้างนิดนึงสวยๆแล้วก็หยิบเครื่องดื่มขึ้นมา แล้วขณะที่เขาเล่าอะไรให้เราฟังแล้วเราคุยกับเขาอยู่เนี่ยให้สบตาเขาแล้วก็เอามือปั่นหลอดเล่น แล้วมองตาเขาไปด้วย เอามือปั่นหลอดเล่นมองตาเขาไปด้วย ในระหว่างที่เขากำลังเล่าเพลินๆหรือจังหวะที่เขาสบตาเราให้เราดูดหลอด ให้เราดูดหลอด ผู้ชายจะมองมาที่มือเราที่ปั่นหลอด ผู้ชายจะมองมาที่ปากเราที่กำลังดูดหลอด แล้วผู้ชายจะเกิดจินตนาการ อันนี้ก็เป็นการยั่วจากกิจวัตรประจำวันจากการยั่วแบบธรรมชาติ ที่มันจะทำให้คุณดูไม่ตลาดล่างดูแพงอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ On Advanced Remix เหมือนกันนะครับ ใครสนใจตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่สำหรับนักเรียนที่มาเรียนใหม่นะฮะ On Advanced Remix ให้ทักมาเลยที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ